และนี่คือผลเสียของการใส่ปุ๋ยที่ ไม่ถูกสูตร ใส่ปุ๋ยที่ไม่ถูกกับความต้องการของต้นยางพารา ใส่ปุ๋ยไม่ถูกช่วงเวลา ใส่ปุ๋ยไม่ถูกอัตราครับ และไม่ถูกที่ครับ ผลเสียครับมีอยู่ประมาณ 4-5 อย่างครับ อย่างที่หนึ่งครับ คือต้นยางของเราจะ ได้รับธาตุอาหารที่ ไม่เต็มที่ครับ 2ครับ ได้รับธาตุอาหารไม่ตรงกับความต้องการ 3ครับ จะทำให้เราสูญเสียเงินเปล่าครับ 4ครับ จะทำให้เราเสียเวลาไปอีกรอบปีหนึ่ง นะครับ แทนที่จะได้ผลผลิตแต่กลับเสียเวลาไปกับการใส่ปุ๋ยที่ไม่ ตรงความต้องการของยางพารา และอย่างที่4ครับ เราจะได้ผลผลิตที่ต่ำลงครับ เราจะได้ผลผลิตที่น้อยครับ เพราะฉะนั้นครับ ในการใส่ปุ๋ยครับ ให้เราพิจารณาให้ดีครับ เราจะใส่ปุ๋ยยังไงถึงจะให้ครบตามที่ยางพาราต้องการครับ ถ้าเขาได้ในสิ่งที่เขาต้องการ แล้วเขาก็จะให้เราในสิ่งที่เราต้องการเช่นกันครับ